บายดีจ้าป้าลุงเมื่อนี้เอ้ยนัทเราสิบูชาแล้วจ้า เอ้ยนัทเราก็สิบูชาพี่น้องมีดอกไม้
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้วันศีล
บูชาแล้วเอ้ยนัทเราก็สิไปเฮ็ดกินพี่น้อง รอบดึก บูชาเนาะเอ้ยนัท
มื้อนี้วันศีลก็เลยสิมาบูชา
แม่ ดอกไม้ดอกไม้ก็เอาในสวนนี่แหละหดไปหดมามันก็เป็นดอกเนาะเอ้ยนัท
แม่น
เป็นดอกงามๆ หาคู่เนาะเอ้ยนัท ใส่หาคู่ ใจไต่ธูปไต่เทียนพี่น้อง วันนั้นเราก็เอาเทียนใส่เลยพี่น้อง
เย็นมา
เอาเทียนใส่
น้องนัทบูชาบ่ลูกเออเก่งเก่งน้องหล่ะนั่งลงเด้อลูกเด้อ แล้วก็ไต่ธูปไต่เทียน
ธูปสามดอกเนาะ
คำมาเว้งในอนัต หลังตู้
ทำมากินพอ
คำบักเบงพร้อมหน่อยอนัต
แม่น เสียบในนี้ได้บ่
ลองดู
คือสิได้แล้วมั้งอันนี้เนาะ
มุงเสียบก็มีเดี๋ยวอนัตจะมัว
เอาเสียบขาเสียบธูปใส่เนาะ
เลย งามเนาะเอ้ยนะเจ้า
แม่นทำแบบนี้ ใต้ธูปก่อน
ไอ้ทูบก่อนเนาะ ไหว้พระแล้วเขาก็สิลงเห็ดกินไปเนาะ นัดเราก็ไต่ทูบ ติดบ่เอ้ยนัด ติดในเฮือนมันบ่มีลมเนาะเอ้ยนัด เราก็ไต่ธูป เอาดอกไม้เอาขึ้นเลยแบบนี้
ทำปิ้ง
น้องทองมาเป็นมือกลองให้เอ้ยนัดด้วยจ้า รอบแรงพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ บ่ได้ยากหรอกเรียบร้อยเลย หลังจากเราบูชาแล้วเราก็สิลงไปเฮ็ดกิน
เรียบร้อยแล้วไต่เทียนของเคยไต่เนาะ
ถ่ายแล้ว
ไต่เทียนของพี่น้อง
เออนัดเราไต่เทียนเลยแบบนี้
กับไผ่
ก็ไฟมันห่อนขีดไรแต่บ่นัด
เฮ้ย ก็ไผ่ไหลอยู่บ่เออ
อยู่ในห้อง
แล้วมา
มาในเออนัดเราก็สิไต่เทียนเลย เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เรียบร้อยพี่น้อง ไต่สองขาง บูชงบูชาขำมาเมื่อวันศีลพี่น้อง
เอาแบบนี้เลย ได้แบบนี้
เรียบร้อยเนาะเอ้ยนัด
น้องนัทอ่า บูชาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาหลินนำน้องเมฆเพิ่นก็หลับตุยเรียบร้อย มาหน่อยหลับแล้ว บรรยากาศดีหลับเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตก ว้าย หลับจนเป็นตาซังขนาดเลย นี่อีนาง มานอนเฝ้าเพิ่นนอนกินนำเพิ่น ว่าสิมาหลิ้นนำพัดหลับเลยพี่น้องเอ้ย หมาน้อยเอื้อยนัทนี่ตาซังขนาดเลย เฮ้ยมือนี่เนาะ นานๆให้เพิ่นนอนแล้วบ่กวนเพิ่นล่ะพี่น้อง ฝนก็ตก <laughs> บัดนี้สิมาสอนหนังสือน้องลุงเลยพี่น้อง <coughs> การบ้าน
บ่แม่นตัวนั้นนั่นน่ะเปลี่ยนแต้มหู
ใครเฮ็ดอันนี้ใครแต้มอันนี้
เฮาแต้ม
นี่คนแต้มอ้ายตาแพงดีลุงตัวนี้ คนแต้มกายิ้มกาหัว นี่ก็เป็นตาแพงมีคิดต่อคิดตี้ เอามาในใช้การบ้านนะโอ้โห เป็นแต้ม มาอย่ามาอย่าพอมา
กันไป
มาคอนี่ ใกล้ๆพี่มาสบายดีพี่น้องเลย
อ่ะ เด็กเยอะเอา
นะมะ สบายดีป่าลุงเนี่ย
จะไปจีจ้าไปลุงปุ่มอันนี้
โอ้ตัวนี้ได้มักซีดอีกนี่
เขาเห็ดเอง
อ๋อได้มักซีดพี่น้อง เห็นเองบอก
อือฮึ อัน จะได้เขาก็ได้แต่จะบอกเขาดี
โอเค
เจ้าครูบอกว่า
บอกว่า
ให้เอื้อยให้พ่อให้แม่บอกได้แต่ห้ามให้เพื่อนเขียนให้ให้
อ๋อ
เขียนให้เขียนเอง
ให้เขียนเองบอก
อือฮึ
มาเออสิบอก
เออนะแบทเฮาจิเบิร์ดนั่น
เออมาตัวไหน
เอ๊ะ โอเค
สามร้อยสิบสองบวก เจ็ดสิบห้าแล้วก็บวกสามร้อยอะยังอันนี้ ต้องเอามาบวกกันติเจ้าเขียนให้มันสุดก่อนไหม
โอเคเดี๋ยวเสียบ
อืม
เดี๋ยวเสียบก่อน
เอาเสียบเสียบ
เดี๋ยวค่อยสิแก่
เจ้าเขียนยังบ่สุดบ่นี่
ยัง เขาเขียนไว้ไปสองอัน นี่ไอ้นัดนกเฮา
บ่
หยอไปเลย
ให้เพิ่นเขียนก่อนพี่น้องเอ้ย
เป็นเด็กทางตัง โอ้ยเขียนผิด มันต้องไปเขียนด้าน มันต้องตั้งตัวเลขให้ถูกนำ
เขียนเขียน เพิ่นยังเขียนบางเลขอยู่เลยพี่น้อง <coughs> น้องนัทก็มานอนนำเพิ่น รับน้องเมฆก็รับอยู่ดอก ถ้าเพิ่นเขียนแล้วก็เลยพี่น้อง น้องลุงเขียนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <coughs> อันนี้มันสามร้อยสิบสอง
เออนายบอกว่าคนหาหาเขาบอกให้ชื่อน้องโอ้มาชื่อน้องมานี่มาเนี่ย
หนึ่งร้อยสิบสองบวกเจ็ดสิบห้า เอ้ยบ่แม่นสามร้อยสิบสองบวกสามร้อยสิบสองเป็นหกร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสิบสี่ สิบสี่เดี๋ยวก็เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า พอดีเป็นเท่าไหร่ปะ ตัวนี้บวกกันพอดีเป็น เจ็ดร้อย สี่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่เจ็ดเจ็ดสี่
อืม
ยังนับมือ
หนับมือได้เฉย
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ใช่ตัวนี้ดิ ห้าสิบสามบวก
เอ้ยนะเท่าวันน่าจะเป็น
ห้าสิบสอง
มี
ร้อยร้อยสิบอันนี้ก็ร้อยสิบพอดีเป็น สองร้อย
สสสสองร้อยสิบ
แม่นสองร้อยสิบ กินอะไร ตัวนี้สองร้อยสิบ สองหนึ่งศูนย์ เบิ้งตัวนี้มานี่ เจ็ดร้อยหา หาสิบ หาสิบสามบวกกินร้อยหาสิบสามพัน
เป็นพันเหรอ เขาบอกมันหลายอ่ะ
สี่ สิบบวกแปดพอดีเป็น พัน
พันผ่าผ่า
หาร้อยสิบ
สี่
สิบสิบสามเอ้ยสิบสี่
สี่สิบ สิบสี่
หนึ่งพันหาร้อยสิบสี่ หนึ่งจุด หาหนึ่งสี่
โอ้
หนึ่งจุดหา
โอเค จุด อืม
หนึ่งสี่ อ่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จักซีเมนเร็ว อ่ะแป้ง <coughs> ตัวนี้
อ้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะอย่างเบิ้งกันสิไรหายนี่
เป็นหกแปดหกสิบหกบอก
ใส่หกแปดหกสิบหกใส่
หืม บ่แม่น
สองร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อย
แป
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ลุง
ด ฮะ
สิบสี่เนาะ หกสิบเก้าเก้าเป็น พอดีเป็นหกร้อยแปดสิบสี่อ่ะ หกร้อยแปดสิบสี่ตัวนี้ หกแปดหก
อืมอืมอืม
แปด หก ตัวนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้งเป็นเลขบวกคือเก่าเนาะเจ็ดสิบห้าบวกหก เจ็ดเจ็ดสิบแปดบวกเจ็ดสิบแปด พอดีเป็นร้อย ร้อย ร้อยสี่สิบ แล้วก็ ร้อยแปดบวกแปดเท่าไหร่ลุง แปดบวกแปด
กดแชร์ช่องน้องนัท Tks ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ๊ย